โอ้สวัสดีครับพี่น้อง เนี่ย
บ้านสาวอึ่งพี่น้อง
เออเมื่อนี้มาเล่นกับสาวอึ่งโพนสะอาดครับ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
เออเป็นยังคือเดมาเล่นน้ำเพิ่นมาตีเพิ่นบอกว่าติดตามในเด้อเพิ่นว่าผมก็ติดตามมาหอดบ้านเลยนี่คือการติดตาม
มา อันนี้ก็เฮือนครัวใหม่พี่น้องเลย
ขี้ไฟบ่เพิ่นเอิ้นบ้านเจ้าเอิ้นขี้ไฟบ่
เอิ้นเฮือนครัวก็ได้เอิ้นขี้ไฟก็ได้
งานครัวก็ได้บ่โอ้ดีครับบรรยากาศโอ้ฝนก็ตกดอกนี่ล่ะเพิ่นว่าอั่นคนเฮาเนี่ยถ้ามีใจนี่ฝนตกก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอย แข่งฝนมาเลยครับ <laughs> โอ้ เอามาเด้อป่านนี่ลาบเป็ดใช่ล่ะลาบเป็ดเฮา เพิ่นเอิ้นมากินลาบเป็ดครับ เนี่ยพ่อครัวเฮาผู้ใดก่อนนี่แล้วซื้อหยังก่อน
มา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  ซื้อบะเขียว
ครับ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ ฝากครับฝากฝาก
ฝากส่องสาวอึ่งโพนสะอาดได้เด้อ
เออฝากสาวสาวสาวเอื้องโพนสะอาด
ซีบซีบของกันนี่
เอาลองมึง เป็นยังไงโอ้ลาบลาบเป็ดตัวใหญ่บ่เป็ด
ตัวใหญ่สองโลสี่ขีด
สองสอง
บอดมันคือหน่อยแท้บ่มาเจ้าเอาใส่ตู้เย็นไว้นำบ่
ว่าเสียงเอาไว้อยู่ได้
ว่าสิเอาให้ถ้าแขกเครื่องนึงว่าสิจะของเอาไว้แต่ว่า
เอาไว้กินมื้ออื่นเนาะ
แต่ว่าตับนี่เสียแท้แม่นบ่
เดี๋ยวแล้วตับ
เออนี่ล่ะมันเป็นธรรมเนียมมันน่ะพอครัวจังได้ก็ต้องได้กินละตับ
แม่ได้เด็ก
เออนั่นล่ะ โอ้อันนี้หยังนี่แบะบ่ โอ้
ๆแม่
อยู่บ้านหยังนี่บ้านโพธิ์สะอาดเนาะ
แม่
บ่เคยได้เข้ามาจักเทื่อครับ ตั้งแต่ข้าเรียนรถเกือบสองปีแล้ว เขาในหมู่บ้านเพิ่นบ่ฮู้จักไผจักสิมาหาไผเพิ่งได้เข้ามา โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี สบายดียัง
สบายดีป้าลุงแม่
สบายดียัง
สบายดีป้าลุงไหม
สบายดีป้าลุง
โอ้
เฮ้
นี่เด้นี่เด้ผู้นี้ซื้อหยัง
สบายดีป้าลุง
ซื้อซื้อหยังผู้นี้ซื้อหยังฮะ
คือตา
น้องไก่โอ
สบาย้ดีนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกคนหนึ่งโอ้
ได้หน่อย ฮะ
อันนี้สบายดีแล้ววันนี้นี่บอกคำว่าสบายดี <laughs> แต่ว่าจากที่ว่าโอ้
แม่
มัน บ่บ่แม่นมาหาลูกมันบ่นี่
ลูกลูกเกาะ
ไอ้ของเฮาบ่นี่
มันไม่เท่า
มีจักตัว
เนี่ยอยู่เลยนะ
แม่นเบิดเลยบ่นั่นน่ะ
แม่นเบิด
อันนี้อันอันที่เรียนไปว่าท่านเนี่ยแม่มันหรือตัวใดมันนั่นน่ะ
แม่มัน
แม่มัน
ลูกลูกน้อยๆอยู่ในคอก
ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเพิ่นเพิ่นร่มนี่ถ้าตัวถ้าตัวซันนี่เนี่ยเพิ่นเพิ่นซื้อกันจากพันแล้วนะ ฮะ
อยู่ที่ลาวกัน แปดเก้าแสนเจ็ดแสนแปดแสนเนี่ยประมาณสองพันกว่าสามพัน
โอ้สามโอ้ โอ้กินได้แต่ผู้กินเนาะอันอันแนวนี้เนาะผู้บ่ผู้บ่เคยกินมันก็สิอาจสิขิวแนวเนาะเพิ่นว่าเนาะ
อืม นี่นะ
กินมันแห้งเพิ่นว่าอันนั้นคอกอีหยังนี่
ของแว่แหละแล้วมันเรียนไปเมื่อกี้
โอ้นี่โอ้มันมันเอาใส่เอาเอาไว้นี่เลยแม่นบ่
เออ
โอ้ อันนี้เขาอยู่บ้านหลังจากนี้ไปก็คือบ่มีหยังแล้วแม่นบ่
ตรงหน้า
มา
อืม โอ้ธรรมศาสตร์ดีครับธรรมศาสตร์ดีครับ แต่ว่ามีหมาแม่ลูกอ่อนอยู่มันเราว่ามันสิร้อยสัวผมนี่ครับบ้านสาวอึ่งโพนสะอาดครับ ของเทียครับ เสร็จละอันนี้ยังก่อนผู้หนึงอีกผู้หนึง เขาชื่อยังก่อน น้องต้อยบ่
ต่อยไปแล้วจะไม่ใช่เหรอ
น้อง น้องต้อยข้ามวนมันมาติดตามไปเนี่ยมันมาติดตามมาหัวบ้านแล้วจักไปใส่บ้านนี่ <laughs>
เป็นรีบเลยรีบน้ำมูก
ว่าเออ อันนี้ก็ที่เฮาบ่เนี่ย
พี่กับเจ้า
บ่ อู้อ้อมหัวไปอย่างดีเนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานได้อีกเนาะ อืมฝนตกครับ ตกตั้งแต่อยู่นครพนมจนมาฮอด เมืองท่าแขก แต่ว่าอยู่นี่บ่แห้งครับอยู่นครพนมมื้อเช้าแห้งแห้ง อันเจ้าก็มีซ่องคือกันแม่นบ่
แม่นแหละ
บ่ซื้อซ่องอีหยังของเจ้า
สองอันแม่น้องเกดเด้อ
ว่าโอ
ติดตามให้แน่กดไลค์กดดิ่ง
้ยมีแต่ มีแต่อีหยังก็อยู่นี่มีแต่ยูทูบเบอร์โอ้ย
ยูทูบเบอร์ได้เดี๋ยว
<laughs> มีแต่ยูทูบเบอร์อยู่นำกันครับ
ยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ย
สองแม่น้องเกด
เอาเลยเด้อบาทนี่
กินข้าวแล้วพี่น้อง
กินข้าวกินข้าวบาทนี่
กำลังจัด
กินข้าวแล้วกัน
ข้าวกับน้ำ
โอ้หิวแห้งเพิ่นว่าลาบเป็ดไปทาเพิ่นว่า บ่ได้กินข้าวเช้าสิมากินลาบเป็ด <laughs> เอาเด้เอา
มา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 
เอาละตามสบายนะ
อีหลีเด้
มีแต่เด็กหน่อยแถวนี้
เออ
อืม
เด็กหน่อยร้ายเนี่ยบ่ต้องเกรงใจ
เอออันลูกเฮาเบิดบ่นี้
ลูกเขาเบิด
สองคน
ลูกโอ้ลูกสองคนอันนี้ดิ
อันนี้ลูกอัน
ร้าน
ลูกเจ้า
นี่นะแม่นแหละ
โอ
อันนี้แหละน้อง
้
แม่น้องเกดแล้วนี่สาวเกดแล้วนี่ค่ะ
โอ้ ยนี่พ่อสาวเกต
เออนี่แหละ
โอ้ใหญ่ขึ้นเป็นสาวเลยเนี่ย <laughs> โอ้คือเป็นตาฮักแท้
อืม
เอาเมืองไทยนำได้ป่ะเนี่ย ฮะ
เกิดก็เกิดอยู่ไทยเพื่อนนี่
ว่าเอาคือไปเกิดอยู่ไทย
เอาไปทำงานอยู่ทำงานอยู่อัน อยู่โคราช
เจ้าน่ะ
ใช่
ไปอยู่ดนหรอบ่
โอ้ได้ห้าปีแล้ว
เจ้าเว่าภาษาเมืองโคราชได้บ่
บ่ได้
บ่เจ้าไปไสก็คือบ่เว้าค่อยเว้าดึง
ว่าบ่เป็น ว่าบ่เป็นโคราช
<laughs>
ว่ามีแต่ว่าลาวนี่แหละ
อันนี้ก็ก็มาจากโคราช อ
อืม
ต้มนี่ก็แล้วเด้อพี่น้อง
ืม
ลาบของเราลาบเลือดพี่น้อง
มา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  เอาเลยได้บาทนี่อุ้ย
ตัดลาบของเรา
เอามา
เอาเลยไอ้ดีเอาสองคน
เอา เอาเอาแท้ได้นี่
เอาด้วยเอาด้วย
เอาเลยเลยเลย
กินเลยกินเลย
มาครับมาครับกินข้าวน้ำกันบาทนี่เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงโอ้ยจะเป็นดีใจไรดีเอิกดีใจไรสลองสี่ร้อยวิวว่าซั่น สาวเอืองวะ
ลอยลอย
สี่ร้อยวิว กับอีกล้านหนึ่งล้านหนึ่งอยู่ในหัวเนี่ย <laughs> เอาคือมีเขากินผู้เดียวสองคน
เอากินแม่น้องเกดยับมา
คือมากินน้ำกันวะมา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 โอ้ยย้ำให้กันเอากันบ่ได้
นั่งนับ
กินมา
ยักลูกน้อยได้อันนี้ได้
ลูกสาวแล้ว
ฮะ
มาอันนี้กินได้ปะ นะ
ตามอยู่ที่ทอดไป
ได้
อืม
ได้ละไม่เป็นน้ำค่ะ
บ่เคยบ่เคยเลยครับบ่เคยได้เข้ามากินข้าวในบ้านอุ๊ยสิล่มนั่น เพิ่งได้เข้ามาครับ อันที่ว่าโอ้ย เฮ็ดเอาเด้อเพิ่นน่ะโอ้ยทุกอย่างบ่ได้เฮ็ดเอาแล้วครับ เรื่องกิน เพิ่นน่ะโอ้ย
พักเลยพี่น้อง
เป็นเบิด บ่น่ะโอ้ยเป็นเบิด
เอฟซีทุกผู้ทุกคน เป็นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มายับเข้ายับเข้าอ่าเดี๋ยวนะ
น้อยๆเนี่ยเพิ่นพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดนำ
อันนี้ก็สบายดีป้าลุงอันนี้ก็
นี่แหละ
อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเจ้าแซ่บบ่
นี่ข้าว
แซ่บแซ่บอ่ะไป
ครับ
แซ่บเนาะ
ไป อ่ะ
อ่ะกินกินกินอย่าเกรงใจได้
พี่เดช
โอ้ยบัวเดี๋ยว
ตอนฮับ เอฟ ซี อย่างดีเลยพี่น้อง
ตะเกียงตะเกียงใจนี่บ่ได้เข้ามาฮอดพี่เด้อ
อากาศก็ดีพี่น้องเอ้ยฝนตกแค่บ้า
พอพอดีละมื้อแลงจะไปการเขียด มีบ่
บ่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวนี้นะ
บ่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวนี้นะ
บ่เอ้าเจ้าเจ้าคือเว้าสำเนียงแบบนี้เจ้ามาแต่ไส
เซ่
ปากเซ
มาติดใจ
ว่าแล้ว สำเนียงนี่สำเนียงปากเซมันคุ้นๆอยู่ อยู่อยู่เมืองใด
เมือง สุขุมา
สุขุมา สุขุมาครับ เฮือนเดียวอันอำเภอเดียวกับอันบ้านหมอหน่อยนั่นเด้
คนรู้จักกัน
แม่นบ่
ว่า
ไปบ้านเดียวกัน
หมึกแป้นวะ
เออ
เออกูมู่กัน
แม่นบ่
เออหัวใจกันอยู่
ถามว่า หำโตอยู่
อ่ะกินบ่นี่
โตคือเจ้าเว้าคือสำเนียงปากเซแต่ว่าข้อยอยู่ปากเซอยู่กุสุมาบ่ว่า
คนบ้านเดียวกันมาใกล้กันลงไปบ้านเดียวกัน
อืม อืม สำเนียงมันสิออกคล้ายๆกันกัน กับศรีสะเกษ
แซ่บๆเนาะ กินลาบเป็ดเด้อพี่น้องเออ
เอาลงจากซีเลยนะ นางสูงกว่าหมู่ได้คนนี้เลย อ่ะ
จักหน่อยก็ร่วมแบ้เนาะบ้านเนาะ กินเป็ดดอกก็สิกินแบ้อยู่บ้าน
ต้องต้องถามไม่เท่าก็ได้ว่าเราให้ล้มอยู่บ่
บ่ โอ้ยร่วมแล้วจังไปบอกเราแล้วละเด้อแม่เฒ่า <laughs> แบ้เจ้านี่เด้ออยู่ในถ้วยนี่เด้อว่าแต่ละ
ฮารีเราไปอยู่เมื่อบ้านน้องลูกสาวแล้ว
อืม
นี่แหละทางจานกะ
บ่ ดีใจแล้วได้มา ฮู้จักกันได้ฮู้กัน
มามา
อืม ไปบุญกินปลามาพี่กินข้าว
โดยโดย
เพื่อนคนเดียว
เออ
เออก็ทำมาแล้วไอ้เอ้ย
บ่แล้วมันก็มันก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ถ้าถ้าบ้านข้อยเนี่ยก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็
อืม